เพราะมันมีอยู่ภาพหนึ่งครับที่เป็นกลุ่มนักเตะยืนเรียงแถวกันแล้วก็มีโค้ชเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้าตรงนั้นที่โลกทั้งโลกอาจจะคิดว่าเขาคืออเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับคนนั้นแหละครับคือเอริก แฮร์ริสัน ผลประโยชน์คุณประโยชน์ที่เขาทำไว้กับสโมสรครับยิ่งใหญ่เหลือเกิน แต่บั้นปลายชีวิตนะฮะถูกตรวจพบว่าเป็นโรคสมองเสื่อมทำให้แฮร์ริสันลืมความทรงจำเกี่ยวกับฟุตบอลไปเกือบหมด
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ทุกครั้งที่มาเจอกันนะครับ story ในโลกของลูกหนังผมก็จะพยายามย่อลงให้เล็กที่สุดนะครับ แล้วก็เอามานำเสนอต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ หวังว่าจะชื่นชอบกันละกันนะครับ ขอบคุณกันก่อนนะครับในการ subscribe นะครับ โอ้ตอนนี้กำลังมาอย่างสวยงามมากๆครับ ทุกช่องทางของ Main Stand นะครับ ทั้งใน YouTube Facebook Instagram Twitter นะครับ แล้วก็ช่องทางใน podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับ เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับ วันนี้ เชื่อว่าน่าจะถูกใจแฟนๆ ปีศาจแดง Manchester United ครับ เพราะว่านี่คือประเด็นของ Class of 92 ครับ ชุดที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ชุดเด็กเยาวชนที่เติบโตขึ้นมาและกลายเป็นกำลังสำคัญของทัพปีศาจแดง แต่ว่าเบื้องหลังคนสำคัญนะครับ เรากำลังจะพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอริก แฮร์ริสันครับ ที่โลกทั้งโลกอาจจะคิดว่าเขาคืออเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ เพราะมันมีอยู่ภาพหนึ่งครับที่เป็นกลุ่มนักเตะรุ่นนี้นะครับยืนเรียงแถวกันนะฮะ แล้วก็มีโค้ชเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้าตรงนั้น คนนั้นแหละครับคือเอริก แฮร์ริสัน แล้วก็พร้อมกับบรรดาซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายแหล่ในอนาคต ไม่ว่าเป็นสองพี่น้องเนวิลครับทางแกรี่และฟิล david beckham นิกกี้บัต paul scholes ไรอันกิกส์นะฮะทั้งหมดอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลย ความเป็นมาเป็นไปในการ ผลิตบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ ในยุคที่ทัพปีศาจแดงยังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนัก หรืออยู่ยุคของจะเรียกว่าตกต่ำได้ประมาณนั้นครับ แม้ว่าอาจจะมีถ้วยฟุตบอลถ้วยบ้างครับที่เข้ามานะครับเพียงแต่ว่ายังไปไม่ถึงแชมป์ลีกสักที รอน แอตกินสันคือในกุนซือของยุคต้นทศวรรษ 80 ครับ แล้วก็ดึงเอริก แฮร์ริสันเนี่ยนะฮะเข้ามาทำงานด้วยกันในปี 1981 เข้ามาคุมชุดเยาวชนตรงนี้แหละนะครับ เพียงแต่ว่า มันก็ยังไม่สามารถจะแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวสักเท่าไหร่ จนกระทั่งเวลาผ่านไปครับแมนยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อบิ๊กรอนนะครับรอนแอตกินสัน ถูกปลดออกไปและมีผู้ชายคนหนึ่งจากสกอตแลนด์ครับเดินเข้ามา เป็นผู้กอบกู้รายใหม่ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับคนที่พาอาบดีน ล้มยอดทีมแห่งสกอตติชอย่างทั้งกลาสโกเรนเจอร์และก็กลาสโกเซลติก เขามาพร้อมกับความมุ่งมั่นมาพร้อมกับแผนงานใหม่ๆแล้วก็มาพร้อมกับ ความพยายามที่จะกอบกู้แมนยูไนเต็ดให้กลับมาให้ได้ครับหลังจากที่ตกอยู่ในร่มเงาของลิเวอร์พูลอยู่ช้านานครับในช่วงทศวรรษ 80 แล้วก็ต่อต้น 90 เล็กน้อยนะ และแผนการแรกหรือว่ากลยุทธ์แรกที่เฟอร์กี้บอกไว้ครับคือ การปรับโครงสร้าง นักเตะชุดเยาวชนให้มันดีขึ้น มันเลยเกิดการเผชิญหน้าตั้งแต่วันแรกครับที่เฟอร์กี้เข้ามาทำงานในปี 1986 อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเรียกแฮร์ริสันเข้าไปพูดคุยถึงเรื่องนี้ครับว่าอยากให้มีนักเตะชุดเยาวชนเนี่ยขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่มากกว่านี้ซึ่งทางแฮร์ริสันก็ตอบโต้ว่าเฮ้ยจริงๆมันก็มีนะนอร์แมนไวท์ไซด์ไงตัวอย่างนี่มันชัดเจนแต่เฟอร์กี้ก็บอกว่าต้องการมากกว่านี้นะฮะทางแฮร์ริสันก็บอกคุณหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าต้องการให้มีนักเตะจากชุดเยาวชนเนี่ยขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่มากกว่านี้มากกว่า1คนมากกว่า2คนเพราะว่านี่คือการกอบกู้อย่างยั่งยืนถ้าคุณจะอยากประสบความสำเร็จอย่างยาวนานครับใช่ครับการลงทุนซื้อนักเตะเข้ามานู่นนี่นั่นเป็นหนึ่งทางเลือกแต่สิ่งที่เฟอร์กี้บอกไว้คือคุณต้องมีโครงสร้างนักเตะชุดเยาวชนที่มันดีด้วย เพราะฉะนั้นแฮร์ริสันเลยยื่นคำขาดถ้าอย่างนั้นคุณต้องหาวัตถุดิบที่ดีมาให้ผมก่อน มันเริ่มจากตรงนี้ครับเลยมีการพูดคุยแบบว่าอาจจะไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่ในการเจอกันครั้งแรกซึ่งทางแฮร์ริสันยอมรับว่าของขึ้นมากๆที่มีการพูดคุยกันวันนั้นเขาเลยแบบยืนกรานว่า หาเด็กดีๆมาสิ แล้วผมจะปั้นให้ดู เฟอร์กี้บอกได้เลยตกลง <laughs> นะครับมันเริ่มต้นจากตรงนั้นครับ แล้วสิ่งที่เฟอร์กูสันทำก็คือเพิ่มแมวมองขึ้นอีก3เท่าครับของทีม สมมุติว่า มีแมวมองอยู่10คนนะฮะเฟอร์กี้ก็จัดการเพิ่มไปเลยอ่ะเป็น30คนเพื่อที่จะได้เดินทางไปหา นักเตะเด็กๆเยาวชนดาวรุ่งเนี่ยเข้ามาขัดเกลาเข้ามาฝึกอยู่ในชุดเยาวชนให้มันดีขึ้น ในเมื่อมีของมากขึ้นนั่นแหละครับงานของเอริก แฮร์ริสันเริ่มต้นขึ้นและมันก็เป็นไปตามอย่างที่ ทุกคนบอกไว้ครับเอริก แฮร์ริสันเคยเป็นทหารมาก่อนครับ สิ่งที่เขาพยายามถ่ายทอดไปถึงตัวนักเตะบรรดาเด็กดาวรุ่งมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของในสนาม ไม่ใช่เป็นแค่ว่าผมจะปั้นคุณเพื่อก้าวขึ้นมาเป็น นักเตะที่ดี แต่สิ่งที่เขามองไปมากกว่านั้นคือ คุณต้องเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีด้วย นั่นคือทัศนคติอย่างหนึ่งครับที่ เรา สามารถยอมรับได้แล้วก็นับถือกับความคิดตรงนี้ได้นะครับ ไรอัน กิกส์ครับหนึ่งในศิษย์เอกคนหนึ่ง บอกว่าโอ้โหเป็นฝันร้ายของเขาเลยครับสมัยเด็กๆที่ต้องเจอกับโค้ชคนนี้เพราะโหดมาก เสียงดังตะคอกนะครับทำทุกอย่าง เหมือนคุณอยู่ในกองทัพฝึกโหดมากระเบียบวินัยเข้มจัดเหลือเกินแต่กิกส์บอกว่านั่นแหละครับนั่นคือเหตุผลหลักๆที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วก็สามารถยืนระยะได้ยาว ลงเล่นนี่โอ้โหอยู่กับทีมนี่เกือบถึงอายุ 40 นะครับก่อนที่จะแขวนสตั๊ดไป สำหรับไรอัน กิกส์เช่นเดียวกันครับ david beckham บอกว่าสิ่งสำคัญมากที่สุดในการทำงานกับโค้ชคนนี้เอริก แฮร์ริสันนะครับเขาทำให้เราเข้าใจถึงประโยชน์ของการทำงานอย่างหนัก ความเคารพซึ่งกันและกัน และไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวในสนามเท่านั้นครับเพราะเขาได้สอนบทเรียนชีวิตมากมายให้กับพวกเราอย่างไม่มีวันลืม นั่นคือสิ่งที่ เบ็คแฮมบอกไว้ถ้าเราประมวลผลนะครับ วิธีการซ้อมณตรงนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับครับว่าเรื่องของแท็กติกมันอาจจะยังไม่ได้แบบเป็นศาสตร์ที่มันลึกซึ้งขนาดนั้นในยุคแบบประมาณปี 80 แต่สิ่งที่ เอริก แฮร์ริสันเติมเข้าไปคือ ความเป็นคนครับ ถ้าคุณจะต้องประสบความสำเร็จจะต้องเติบโตขึ้นไปแล้วก้าวไปถึงจุดที่มันเป็นเลิศให้ได้ คุณต้องทุ่มเทกับมันคุณต้องพยายามคุณต้องมุ่งมั่น มีอยู่คำหนึ่งที่เขาพูดกับเด็กเสมอก็คือ ถ้าไม่เสียสละ ชัยชนะก็จะไม่เกิดต้องซ้อมให้หนักต้องพยายามทุกวันต้องดีกว่าเดิมทุกวัน และมันก็จะมีการประเมินผลเรื่อยๆนอกจากคุณจะเป็นนักเตะที่ดีขึ้นแล้ว ผมจะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยนั่นคือสิ่งที่เอริก แฮร์ริสัน ปลูกฝังไว้โรบิน ซาเวจเป็นอีกหนึ่งคนครับ หลายคนอาจจะลืมไปแล้วครับว่าโรบิน ซาเวจเป็นหนึ่งในกลุ่ม Class of 92 ตรงนั้นซาเวจบอกว่าเอริก แฮร์ริสันเหมือนเป็นบุคคลที่ปลุกชีวิตเขาเลยครับทำให้เขาแบบเติบโตขึ้นมาแบบเป็นผู้เป็นคนได้ จากที่เคยแบบเป็นเด็กที่เฮี้ยวเป็นเด็กที่เฟี้ยวเหลือเกินเป็นเด็กที่ อาจจะดูกวนๆบ้างนะครับ แต่ได้คำสอนตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขาแบบเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆและสุดท้ายมันก็เป็นผลสำเร็จอย่างที่อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตั้งความหวังไว้ กลุ่มบรรดา Class of 92 อย่างที่ไล่ชื่อไปนะแกรี่ เนวิล ฟิล เนวิล นิกกี้ บัต paul scholes นะฮะ ไรอัน กิกส์ นะฮะ david beckham หลักๆ 6 คนนี้ครับที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ในยุคของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันคว้าแชมป์มากมายครับไล่ยังไงก็ไม่มีหมด ความสำเร็จตรงนั้น ย้อนกลับไปที่คนที่เริ่มต้นทำก็คือเอริก แฮร์ริสัน เขาได้รับสิ่งเชิดชูคำชื่นชมอย่างมหาศาลมากๆครับแต่เขาเริ่มทำงานอยู่กับทีมมานะครับตั้งแต่ปี 1981 เริ่มวางมือในปี 1998 แต่ยังอยู่กับสโมสรนะครับแต่ปล่อยให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเริ่มทำงานมากขึ้นและเขาก็อยู่กับทีมจนถึงปี 2008 แล้วก็อำลาทีมไปแต่บั้นปลายชีวิตนะฮะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องพูดถึงนิดนึงครับเพราะว่าเอริก แฮร์ริสันถูกตรวจพบว่าเป็นโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์แล้วก็บั้นปลายเนี่ยเขาต้องไปอยู่ในบ้านพักของคนชราเพื่อจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดหนักไปกว่านั้นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับไอ้โรคนี้นะครับโรคสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์เนี่ยทำให้แฮร์ริสันลืมความทรงจำเกี่ยวกับฟุตบอลไปเกือบหมดสิ้นเลยครับ นั่นคือเรื่องน่าเศร้ามากๆครับของครอบครัวของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งครับมันถึงเวลาที่ครอบครัวต้องทำอะไรบางอย่างแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้ความทรงจำกลับมา 100% แต่อย่างน้อยก็ได้ลองทำดูนั่นคือการติดต่อไปยังบรรดาลูกทีมของเขาในยุคของ Class of 92 ครับว่าช่วยกลับมาฟื้นฟูจิตใจกันหน่อยว่าจะทำให้เอริก แฮร์ริสันเนี่ยฟื้นความทรงจำมันได้หรือเปล่าเรื่องน่ารักอยู่ตรงนี้ครับเด็กๆทุกคนให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ paul scholes แกรี่เนวิล ไรอันกิกส์มาเป็นกลุ่มแรกเลยครับแล้วก็ตามมาด้วย david beckham แล้วก็ตามมาด้วยบรรดานักเตะทุกคนในทีมชุดนั้น ไม่ใช่เป็นแค่6คนที่เติบโตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะ รวมไปถึงคนอื่นๆที่อาจจะต้องไปอยู่ ทีมนู้นทีมนี้แยกย้ายกันไป แต่ไม่มีใครลืมครับว่าเอริก แฮร์ริสันเป็นผู้ปลุกปั้นเขาขึ้นมาทำให้มีรอยยิ้มมากขึ้นครับเอริก แฮร์ริสันเริ่มพูดคุยเรื่องของฟุตบอลได้มากขึ้นแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตามแต่แค่นั้นก็ทำให้ ครอบครัว มีความสุขในช่วงบั้นปลายปี 2018 ถือว่าเป็นจุดสูงสุดในชีวิตของเขาอย่างหนึ่งครับเมื่อได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ครับชั้น MBE จากทางรัฐบาลของอังกฤษเพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถจะลงไปรับที่กรุงลอนดอนได้ งานถูกจัดขึ้นที่สนามฟุตบอลแฮลิแฟกซ์ทาวน์ครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา และหลังจากนั้น1ปีถัดมาครับกุมภาพันธ์ 2019 เอริก แฮร์ริสันก็เสียชีวิตไปในวัย 81 ปี ผลประโยชน์คุณประโยชน์ที่เขาทำไว้กับสโมสรครับยิ่งใหญ่เหลือเกินแม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยยอมรับถึงเรื่องนี้ครับว่านี่คือบุคลากรที่สำคัญมากๆครับนี่คือบุคลากรที่ทำให้เขาทำงานได้อย่างมีความสุขมากๆเอริก แฮร์ริสันคือคุณครูของ manchester united และเขาก็ภาคภูมิใจครับที่ได้ทำงานกับผู้ชายคนนี้สำหรับแฟนๆ manchester united นะครับเรารู้ครับว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคือคนที่เข้ามากอบกู้แล้วก็สร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรแต่อย่างน้อยครับพื้นที่เล็กๆอาจจะเหลือไว้ให้กับผู้ชายคนนี้นิดนึงครับเพราะว่าเอริก แฮร์ริสันก็เป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญครับที่ทำให้สโมสร กลับมาครองความยิ่งใหญ่ อย่างที่ทุกคนเห็นกันครับนี่คือเรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่งครับที่อาจจะเป็นคนเบื้องหลังแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็สามารถจะ ผลิตผลผลิตออกมา ให้กับสโมสรหนึ่งเติบโตขึ้นไปแล้วก็ประสบสำเร็จอย่างจับต้องได้เป็นรูปธรรมแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ถึงวันนี้นะฮะแต่ว่าคุณงามความดีที่ทำมานะไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหนไม่ว่าคุณจะ เป็นแฟนทีมอะไรนะครับ ผลงานแบบนี้ต้อง ยอมรับและนับถือครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับโดยเฉพาะแฟนๆแมนยูไนเต็ดครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจำกันได้ดีอยู่กับ Class of 92 ครับนี่คือเรื่องเล่าอันยิ่งใหญ่มากๆครับของประวัติศาสตร์สโมสรนะฮะคิดเห็นอย่างไรบ้างส่งความบอกกันด้วยนะครับแล้วก็อยากให้เล่าเรื่องอะไรต่อไปส่งเข้ามาบอกกันได้นะครับถ้ามีแล้วจะจัดหาให้เลยเต็มที่นะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยครับสำหรับการติดตามครับทาง Main Stand ของเราครับทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube Facebook Twitter Instagram ครับ SoundCloud Spotify และก็ Apple Podcast นะครับขอบคุณมากๆครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast